ท้องที่นักพัฒนาท้องถิ่น
สวัสดีครับตอนนี้นะเราก็
สวัสดีนะครับ
ได้เปิดซิงฮะชุดแรกนะฮะเดี๋ยวหนองบัวไปก่อนครับ
FC รถแข่ง
เราจะมาดูความบันเทิง
ทุกท่าน ขอต้อนรับ
นะ
FC รถแข่งจากจังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์
ไปครับ
พัทยา อำเภอนครไทย
ไปครับชุดแรกครับชุดแรกครับ
เห็นแวบๆเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะทำการแสดงฮะ
รถแข่งวันมีไหมกำลังตามมาไหม
ไปไปไปแสดงแสดง
ข้างหลังป่าว่า
แสดง
โอ้โห
รู้เรื่องครับวันนี้ครับ
ขอต้อนรับสู่แข่ง
เป็นมิตติ้งงานแรกครับของจานลุงฮะเดี๋ยวจะดูว่าลายนี่เหมือนลายบ้านเราหรือเปล่า
ข้าวพื้นกับข้าวนะครับ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC รถแข่งทุกคน
ครับ
ที่ได้มาจัดกิจกรรม ใน
ครับบรรยากาศนะครับวันนี้ฮะ
หมู่บ้านป่าลวก
ดูจำหน้าจำไม่ต้องจำหน้าครับจำสีเสื้อนะฮะ
บ้านใหม่ไทยเจริญ ของเขตอบตบ่อโพ
จำสีเสื้อไว้ให้ดี
ร่วมกับผู้นำท้องที่ นักพัฒนาท้องถิ่น
เอาครับ
ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ
บรรยากาศนะฮะวันนี้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท